เดี๋ยวเล่นให้ดูก็ได้ สักครั้งหนึ่งให้เป็นมนตาแชทนะ
A few minutes later.
ใครจะเล่นก็เล่น เจียวไม่อยากเล่น อ้าไม่นะว้าโอ้ยเราเล่นเราเราไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะทุกคนเราชิวๆชิวๆอยู่ทางนี้อยู่อย่างนี้ได้ เออ เออ ไม่รักกันก็ไม่ต้องมาใกล้ โอ้ยเราเล่นเราเราไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะทุกคนเราชิวๆชิวๆอยู่ทางนี้อยู่อย่างนี้ได้ อะมันต้องไปทางไหนมันต้องไปทางจะทางนี้เหรอ อะ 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 อะไม่นะ เออ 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 เราต่อยหินให้แตกแล้วเราก็จบเกมเลยได้ไหมเนี่ย อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะเกม ดีมากนะคะทุกคนโอเคครับเก่งมากครับไม่ไม่ครับมาทางมาทางนี้ ไปจะไปไหนก็ไปไปเลย ไป
<laughs>
根は巡る。